สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนลง Subway Surfer นะครับของ Windows Phone นะครับที่มีแรมไม่ถึง ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ก็ไม่สามารถลงได้ใช่ไหมครับ แต่วันนี้เราจะมาแก้ไขมันนะครับให้ลงได้นะครับ แต่ไม่ใช่เวอร์ชันปกตินะครับ เป็นเวอร์ชันของแรม ห้าร้อยสิบสอง นะครับ ขั้นตอนแรกนี่นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์นะครับแต่แชร์ตรงนี้นะครับ เลื่อนลงมานิดนึงนะครับ ก็จะเจอกับหน้า YouTube ตรงนี้นะครับ ก็เลื่อนอีกนิดนึงอีกนะครับ ก็ให้โหลดนะครับ เอส ดี เค แปดจุดศูนย์ ตรงนี้นะครับ กดคำว่า Her เข้าไปนะครับ ให้รอสักครู่นะครับ กดโหลดนะครับ พอโหลดเสร็จแล้วใช่ไหมครับ โหลด โหลดเสร็จแล้ว ให้เปิดมันขึ้นมานะครับ ดับเบิลคลิกเลยนะครับ ครับ เช็คถูกนะครับ I agree นะครับ install นะครับ รอไปเรื่อยๆนะครับ เมื่อลงเสร็จนะครับ หากใครมี error ตรงนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งไปสนใจลอง restart ไปก่อนนะครับ เดี๋ยวผมก็จะ restart ก่อนนะครับ